กรณีของวีเจสาว
ค่ะ
ที่ตกเป็นผู้เสียหายครับไปทำศัลยกรรมหน้าอกไปเสริมหน้าอกมา
ใช่
ปรากฏว่าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นครับเกิดความเสียหายนะครับเพราะว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้นไปเจรจากับคลินิกที่เธอไปทำเนี่ยนะครับคลินิกบอกว่าเดี๋ยวจ่ายเงินค่าทำให้ 30,000 บาทแต่ว่าค่าเยียวยาเนี่ยถ้าอยากจะร้องขอถ้าอยากจะได้ค่าเยียวยาให้ไปฟ้องเอาเองครับ ล่าสุดเธอก็เลยอยากจะให้มีการตรวจสอบคลินิกแห่งนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนี้มันถูกต้องหรือไม่รวมไปถึงเรื่องของการที่คลินิกต้องรับผิดชอบอะไรอย่างไรด้วยนะฮะ ผู้เสียหายรายนี้ครับเป็นหญิงวัย 24 ปีชาวจังหวัดราชบุรีครับ มีอาชีพหลักคือเป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะครับแล้วก็มีอาชีพเสริมเป็น VJ เป็นพริตตี้รับงานถ่ายแบบนะครับ ล่าสุดเนี่ยเธอตัดสินใจผ่าตัดเสริมหน้าอกครับที่คลินิกแห่งหนึ่งที่จังหวัดลพบุรีครับราคาค่าบริการเนี่ย 30,000 บาท
ค่ะ
โดย 30,000 บาทเนี่ยเขารับการผ่าตัดไปเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่คลินิกสาขาย่านประชาชื่นกรุงเทพมหานคร หลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วครับเธอก็พบว่าปัญหามันเกิดขึ้นมีความผิดปกติของหน้าอกทั้งสองข้าง คือหน้าอกเนี่ย หลังจากผ่าตัดเสร็จเวลาผ่านไป มันเปลี่ยนไปครับมีสีดำคล้ำเธอบอกว่าไร้ความรู้สึกรวมไปถึงมีตุ่มพองขึ้นหลายจุดอันเกิดมาจากการติดเชื้อนะครับ จึงไปพบหมอที่เป็นผู้ทำศัลยกรรมให้เนี่ยนะครับเพื่อให้แก้ไขปัญหาถึง2ครั้งจนกระทั่งครั้งที่3ครับ22 กันยายนที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอทนต่อความเจ็บปวดไม่ไหวอีกแล้วครับตัดสินใจให้คุณหมอเนี่ยนำเต้านมเทียมข้างซ้ายเนี่ยออกครับ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าให้รออีกสัก 2-3 วันแต่พนักงานของคลินิกแนะนำบอกว่าควรนำเต้านมเทียมออกก่อนค่อยใส่ใหม่หากอาการดีขึ้น โดยครั้งนี้ครับก็ได้เซ็นสัญญากับทางเจ้าของคลินิกว่าจะรับผิดชอบซึ่งเธอรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วครับต้องการเปลี่ยนหมอครับไม่สามารถที่จะให้คุณหมอท่านนี้ดูแลได้แล้วครับ
จะเปลี่ยนหมอและต้องการที่จะถอดนมข้างเนี่ยออกเพราะหนูไม่อยากยื้อแล้วเพราะว่ายื้อไปอ่ะเราก็ไม่รู้ด้วยว่าจะหายหรือไม่หายแต่คำที่หมอตอบมาว่า งั้นรอก่อนได้ไหมครับถ้าจะถอดจริงๆอ่ะรอให้หนองมันไหลออกก่อนก็เลยบอกเฮ้ยรอให้หนองมันไหลคือถ้าเกิดหนองไหลนี่คือมันเป็นหนักมากเลยนะพี่ต้องการ
เนี่ยฮะทำตั้งแต่สิงหาคมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แก้ปัญหากันเรื่อยมาจนกระทั่งกันยายนแล้วเธอบอกไม่ไหวแล้วครับมันไม่จบไม่สิ้น
อืม ค่ะขอเอาออก
เหมือนกับว่าไม่ดีขึ้นด้วยซ้ำ
อืม
นะฮะทีนี้ผู้เสียหายเธอก็เล่าต่อครับเธอบอกว่าหลังจากที่เธอโพสต์เรื่องราวในโลกออนไลน์ครับปรากฏว่ามารู้ทีหลังเพราะว่ามีหญิงสาวประมาณ3คนทักเข้ามาครับ บอกว่าไปเสริมหน้าอกที่คลินิกแห่งนี้เหมือนกัน แล้วเจอปัญหาเดียวกันครับ บางคนบอกโอ้โหอาการนี่หนักกว่าอีกครับต้องไปกินนอนรักษาตัวอยู่ที่คลินิกเนี่ยนานนับเดือนครับ
ค่ะ
บางคนต้องตัดเต้านมทิ้งไปเลยครับ แล้วก็เพิ่งจะทราบจากผู้เสียหายคนอื่นๆว่าหมอที่ทำศัลยกรรมให้เธอเนี่ยไม่ใช่หมอศัลย์นะครับ
อืม
คือหมอที่จะสามารถทำอย่างนี้ได้ต้องเป็นหมอเฉพาะทางถูกไหมครับ
ใช่
ต้องเป็นหมอศัลยกรรมแต่ปรากฏว่าหมอที่ทำให้เธอเนี่ยเป็นหมอสูตินรีเวช
ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครครับ เธอบอกอ้าว ทำไมกลายเป็นอย่างนี้ได้
อืม
คือไม่ทราบข้อมูลเหล่านี้มาก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เคยมีหญิงสาวที่ใช้บริการคลินิกแห่งนี้แล้วเจอปัญหาเดียวกันไม่ทราบว่าหมอไม่ใช่หมอศัลยกรรมไม่ทราบข้อมูลเหล่านี้เลยครับ เธอก็เลยอยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้หญิงทุกคนครับที่คิดที่จะตัดสินใจทำศัลยกรรมขอให้ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจ
อืม
นี่สำคัญมากนะครับ
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกับร่างกายด้วยถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยมันหนักนะครับต้องตรวจสอบให้ดี โดยเธอพยายามเจรจาเรื่องของค่าเสียหายด้วยนะครับเบื้องต้นเนี่ยทางคลินิกคืนเงินค่าทำให้คือ 30,000 บาทนะฮะส่วนค่าชดเชยเนี่ยเธอบอกว่าได้ยื่นข้อเสนอไปในวงเงิน 150,000 บาทให้ทางคลินิกเนี่ยรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะนำ 150,000 บาทเนี่ยไปเป็นค่ารักษาตัวต่อครับ แต่ว่าทางทนายความของทางคลินิกแห่งนี้ปฏิเสธ
อืม
แล้วก็พูดชัดเธอบอกว่าเขาพูดเลยบอกให้ไปฟ้องเอาเอง
ค่ะ
ถ้าอยากจะได้ 150,000ไปฟ้องเอาเองเธอก็เลยตัดสินใจครับว่าต้องออกมาร้องเรียนแล้วครับเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ช่วยเหลือด้วยและที่สำคัญให้ตรวจสอบคลินิกแห่งนี้ด้วยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ว่าคลินิกเนี่ยเปิดขึ้นมาอย่างถูกต้องไหมแล้วกระบวนการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับหมอไม่ใช่หมอศัลย์มาทำแบบนี้เนี่ยอยากให้มีการตรวจสอบหน่อยนะครับ
ค่ะ อืม ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็นคนไข้นะคะ เราสามารถที่จะตรวจสอบประวัติของคุณหมอได้ว่าจบทางศัลยกรรมมาจบพลาสติกมาหรือเปล่า เข้าไปที่แพทยสภาเลย
ครับ
แล้วนำชื่อนามสกุลของคุณหมอนะคะ เข้าไป search แล้วก็จะรู้เลยว่าประวัติเนี่ยของคุณหมอแต่ละท่านเป็นยังไงใช่
คือต้องเช็คให้ดี เช็คให้ดีประวัติของคลินิกคนไข้ก่อนหน้านี้รีวิวของคลินิกเป็นยังไงกับที่สำคัญเนี่ยผมไม่แน่ใจ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
ต้องถามน้องเฟรนช์ฟรายว่าการทำศัลยกรรมหน้าอกเสริมหน้าอก
ค่ะ
30,000 บาทเนี่ย ราคาปกติไหม
คือถูกมาก จริงๆแล้วราคาเนี่ยแปลกไปเลย
ถูกมากใช่ไหมฮะ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยสตาร์ทถูกสุดนะคะอยู่ที่ 70,000 แต่ว่าถ้าเกิดแพงกว่านั้นคือต้อง up ที่แสนแล้วพี่เอก
อ๋
เพราะว่ามีต้นทุนไม่
อืม
อ
ว่าจะเป็นค่าซิลิโคน ค่าหมอวิสัญญีแพทย์
ครับ
รวมทั้งค่าหมอผ่าตัดแล้วก็ทีมแพทย์มันไม่น่าจะอยู่ที่ 30,000
ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่ามีความเสี่ยงนะราคา
เนี่ยผมก็ไป search
ใช่เสี่ยงถูก
ถูกมาก
ดูฮะ 30,000โอ้มันมี30,000กว่าก็มีนะ
มาก ค่ะ
แต่ผมเห็นราคา300,000น่ะ
อืม
ที่มีคนเปรียบเทียบกันแล้วก็มารีวิวให้เห็นเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
ครับ
มันก็ตามราคาจริงๆนะ
อ่า
แล้วก็เรื่องของแพทย์อย่างที่น้องฝ่ายว่านะไปเช็คก่อนที่จะทำ
ค่ะ